รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ งานศิลปะด้านการแสดงและร้องรำทำเพลงถือเป็นสุนทรียศาสตร์อย่างหนึ่งที่ช่วยจรรโลงใจให้ผู้คนสุขสงบเบิกบานและให้ความบันเทิงไปพร้อมกันนะคะ สังคมที่มีความเจริญแล้วจะให้ความสำคัญกับสุนทรียศาสตร์ด้านนี้ไม่น้อยกว่าด้านอื่นๆเลยค่ะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดร.เฉลิมชัยจะพาเราไปพูดคุยกับคุณสุดาพิมพ์โพธิภักดิ์แห่ง B Musical ถึงสุนทรียศาสตร์ด้านนี้และการปลูกฝังให้ลูกหลานรักงานศิลป์ค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับ วันนี้ผมจะชวนคุณไปที่ B Studio นะครับซึ่งอยู่แถวแถวซอย สุขุมวิท 71 นะครับจะไปคุยกับ บุคคลท่านหนึ่งนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะเห็นหน้าเขาตอนที่เขาไปประกวดร้องเพลงแต่จริงๆวันนี้ผมจะมาชวนเขาคุยเรื่องมากกว่าประกวดร้องเพลงนะครับคุณคนนี้คือคุณสุดาพิมพ์โพธิภักดิ์ซึ่งเป็น ผู้ที่ทำงานทางด้านการแสดงร้องเพลงละครเวทีอะไรมามากมายตอนนี้คุณจ๋าหรือคุณสุดาพิมพ์อยู่ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวเราไปสนทนากับเธอด้วยกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่จะให้เกียรติรายการนะครับ
สวัสดีค่ะ
การที่มาเป็นนักแสดงแล้วกันผมเรียกว่านักแสดงนักร้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
เรียนด้านการแสดงมาปะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยใช่ไหม
จบนิติศาสตร์จุฬาค่ะ
ใช่ไหมแต่เป็นภาคการแสดง พูดเล่นนะฮะ
<laughs> คุณแม่ชอบแซวว่าเอก CU Band ค่ะเพราะอยู่ชมรมดนตรีสากล
CU Band อ๋อจริงๆจ๋าร้องเพลง CU Band ตั้งแต่สมัย
ใช่ค่ะ อยู่จุฬา
ปีหนึ่งปีหนึ่งเลยใช่ไหม
เข้าตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะ
อ๋ออยู่ CU Band เลยแสดงว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลง
ใช่ค่ะ ชอบร้องเพลงค่ะ
โอเค พอหลังจากที่จ๋ามาคิดว่ายึดตรงนี้เป็นอาชีพแน่ๆนะครับเล่นร้องเพลงเล่นละครเวทีอะไรเนี่ย ในช่วงไหนครับในช่วงที่ยังเป็นนิสิตหรือว่าหลังจากจบแล้วครับ
จริงๆ คือชอบร้องเพลงชอบดูละครเวทีมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนปีสี่เนี่ยมีรุ่นพี่ CU Band
อืม
เขาก็เห็นว่าเราชอบละครเวทีเขาก็เป็นรุ่นพี่เขาก็เคยเล่นบัลลังก์เมฆ
ครับ
The Musical ค่ะ
อื ม
เขาก็บอกเออเนี่ยกำลังจะมีละครเรื่องใหม่กำลังจะเปิดออดิชั่นลองไหมเพราะเมื่อก่อนอ่ะมันก็ยังไม่มีโซเชียลมีเดีย
อือฮึ ใช่ใช่
ก็จะเป็นเรียกว่าปากต่อปากแนะนำกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จ๋าก็เลยแบบโอเคงั้นลอง
ใช่ ใช่ อะฮะ
แล้วก็ไปลองออดิชั่นได้เรื่องทวีภพ The Musical ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนั้น จะอยู่ปลายปีสี่แล้วค่ะจะจบปีสี่แล้วแล้วก็
อ๋อใกล้จะจบแล้วอือฮึ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยแล้วก็พอหลังจากนั้นมันก็เลยติดลมอะค่ะ แล้วก็ไม่ออก
อืมก็ค้นพบตัวเองเจอ
เพราะว่าจริงๆจ๋าชอบร้องเพลง
อะฮะ
จ๋าชอบเรียนจ๋าชอบเต้นเต้นบัลเล่ต์เต้นแจ๊สจ๋าเรียนมาตั้งแต่3-4ขวบ
อ๋อครับผม ครับผม
รำไทยได้ก็เรียนตั้งแต่3-4 ขวบเหมือนกัน
ก็คือการแสดงเนี่ยพูดมาเลยว่าทำได้เลยอะนะฮะ
ใช่แต่ว่าถ้าแบบ acting เนี่ยเราก็ไม่รู้แต่เราก็แบบตอนที่เราเรียนบัลเล่ต์เรียนรำไทยเราก็ถ่ายทอดตามที่แบบเพลงมันเป็นอย่างนี้นะเพลงเศร้านะเพลง
อารมณ์ อืม
happy เราก็จะมีการถ่ายทอดอารมณ์อยู่แต่เราไม่เคยเรียนแบบ
อือฮึ อือฮึ
acting acting อะค่ะ
อืมครับผม
แต่ว่าก็ลองดูแล้วก็มันก็เลยเป็น
อืม
learning by doing ไปเรื่อยๆก็จะมีบางทีพอเราเข้าไปเขาก็จะมี
อือฮึอือฮึ
acting coach มาช่วยกำกับมาช่วยดูแลเรื่องการแสดงเราก็
อืม ครับผม ครับ
อ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
อืม อือฮึแต่จริงๆก็คือต้องมีใจรักในระดับหนึ่งก่อนด้วยเนาะใช่ไหมครับทีนี้พอจะจบจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่
ก่อนที่จะมาทำอาชีพเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยต้องไปเรียนเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่เลยค่ะจริงๆจะเล่นละครอยู่ประมาณ2ปีแล้วจ๋าก็ไปเรียนต่อแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเรียนต่อด้าน
อะฮะ อะฮะ อา
acting อีกค่ะไปเรียนต่อเป็น
อะฮะอะฮะ
arts management arts administration ที่อเมริกา
อะฮะ ครับผม ครับ
แต่ระหว่างอยู่ที่อเมริกาก็ไปเรียนร้องเพลงข้างนอก
โอเค
แต่ก็บอกครูว่าฉันอยากร้องเพลง musical
อะฮะ
เขาก็สอนให้แบบโอเค
ตอนนั้นไปนิวยอร์กเหรอครับ
ไป Shenandoah University ที่เวอร์จิเนียค่ะ
อ๋อ Virginia โอเคครับผมอือฮึๆ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เราก็จะเลือกว่าถ้าเราจะเข้านิวยอร์กมันต้องไม่ไกลมาก
ใช่ๆๆใช่ๆๆเพราะไม่งั้นคนละซีกทวีปกันเลยครับ
ดังนั้นไม่ไปอยู่แคลิฟอร์เนีย ใช่ค่ะเราก็ถ้าตรงนั้นนั่งรถไฟไปก็ประมาณ3-4 ชั่วโมงก็โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา โอเคยังพอไหว พอไหว
เราก็หาทางเข้านิวยอร์กทุกครั้งที่เรามีโอกาสหรือมันก็จะมี
อา
on tour แบบพวก company ที่เป็น touring company มาที่วอชิงตันดีซีมันก็ประมาณชั่วโมงครึ่งจากของเราเราก็ไปดูที่วอชิงตันดีซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อะฮะ เราจะเห็นได้ว่าประเทศเขาอะ มันมีงาน art เต็มไปหมดเลย art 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 museum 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 ทั้ง private ทั้งของรัฐบาลของอะไรก็เต็มไปหมดแต่บ้านเราอะอยากให้คุณจ๋าช่วยดูว่า คนไทยเนี่ยผมว่าเขาก็รักงาน art นะแต่เพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่เหมือนกับเป็น ตัวสกัดน่ะ อืมอะไรครับมันเลยทำให้มันไปไหนมากไม่ค่อยได้
จ๋าว่า art มันไม่ใช่ปัจจัยสี่ค่ะ
อ๋อโอเค
จ๋าว่าพอความกินดีอยู่ดีความโดยเฉพาะอายิ่งถ้าโควิดมา ความรู้สึกว่ามันก็ต้องเก็บเงินไว้แทนที่จะเอาไป spend เพราะคนอาจจะรู้สึกว่า art มันเป็นสิ่งแค่จรรโลงจิตใจแล้วมันก็เหมือนถ้าเรา spend ปุ๊บมันก็หมดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันต้องเลือกเอาใช่ไหม
มันก็ต้องเลือกว่าอ่ะเอาไปซื้อข้าวเอาไปซื้อบ้านเอาไปซื้อ
อืม อืมอืม
อ่ะอย่างเดี๋ยวนี้ก็เอาไปซื้อมือถือ
อือฮึอือฮึอือ
แทนที่จะมา spend กับ art แต่ถามว่าที่อเมริกามีปัญหาไหมคือช่วงที่จะไปอะค่ะ
อือฮึ
ก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำอยู่ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็
ใช่ๆ
ทุกเขาเรียกนะคะ arts organization ของที่นู่นอ่ะเขาจะเรียกเป็น non-profit organization ซะเยอะคือเขาไม่ได้หากำไร
ใช่ ใช่ ครับ
เงินที่ได้มาจะได้มาจากการสนับสนุนจากภาครัฐส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากคนที่บริจาคให้ organization เขาอีกส่วนหนึ่ง
อืมฮึอืมฮึ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่คนตัดอย่างแรกสิ่งที่รัฐตัดสิ่งที่คนตัดในการสนับสนุนก็คือ arts
อืม
ดังนั้นตอนนั้นก็มีการแบบโหออกมาเหมือนเราก็ต้องเข้าไป เรียกว่าไปหา House of Representative ไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าเฮ้ย arts มันมีความสำคัญยังไงนะทำไมคุณยังจะต้อง
อืมอืม อืม
ส่งเสริมเด็กให้มาด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
คือถามว่ามันก็ struggle มันก็
อืมมันก็อุปสรรคนะมันก็มีอุปสรรค
พอการพอมันสุดท้ายแล้วไม่ว่าที่ไหนของโลกพอมันไม่ใช่สิ่งที่ปัจจัยสี่
อืม อืม
คนก็ต้องเก็บเงินเพื่อปัจจัยสี่ปัจจัยห้าก่อนอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับครับแต่จริงๆมันเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะจริงๆงาน art เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมีสุนทรียะ
ใช่ค่ะ
มีพูดง่ายๆคือโอเคมันอาจจะไม่อิ่มแต่ว่ามันทำให้คนมี wisdom บางอย่าง เออมันเป็นเรื่องน่าเสียดายอ่ะ
ใช่จ๋าว่ามันละเอียดอ่อนแล้วจ๋าทำจ๋าที่ว่ามันทำให้คนจิตใจมันละเอียดอ่อนขึ้นมันอ่อนโยนขึ้นแล้วก็ จ๋าว่ามันเป็นการวิธีคลายเครียดของคนอย่างหนึ่งคือโอเคปัจจัยสี่มันสำคัญจริงๆแต่ว่าโดยเฉพาะโลกเราตอนนี้มันหมุนเร็วมากแล้วก็เรื่อง issue เรื่อง mental health เรื่องสุขภาพทางจิตเนี่ยมันมีปัญหากันเยอะเพราะว่าด้วยความที่โลกมันหมุนเร็วเนี่ยแหละแต่ว่างานศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้องไม่ว่าเป็นดนตรีเป็นศิลปะ เป็นภาพวาดเป็นอะไรก็ตามมันทำให้คน ใช้ชีวิตช้าลง
อืมอืม
มันได้มีเวลาหยุด
อือฮึอือฮึ
อยู่กับอะไรบางอย่างนานขึ้นนะคะ
อืมอือฮึอือฮึ
จ๋าว่าเสียดายถ้ามันจะหายไป ถ้ามันจะตายไปอะไรเงี้ยคือความละเอียดอ่อนแล้วก็ความ
อืม ครับ
เรียกไงมันสุขภาพจิตอะค่ะจ๋าว่ามันช่วยได้เยอะมากๆ
ใช่ใช่
เพราะว่า
ใช่ใช่
อย่างเวลาจะเครียดจะอะไรเงี้ยจ๋าก็บางทีมันมีเพลงมันก็มีหลายแนวเราก็ไปฟังเพลงที่มัน
เออ
soft ๆหน่อยมันก็คลายเครียดเราได้นะคะ
อะฮะ อะฮะหรือว่าบางทีเราอาจจะแบบต้องการความคึกคักก็จะมีเพลงที่มันดูเร็วๆหน่อยมันก็มีทำให้
ใช่
mood and tone เราเปลี่ยนไปได้ใช่ไหมหรือ
จากเราเศร้าๆเราก็จะแบบเออมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ไหม ใช่ไหมคือจริงๆแล้วสิ่งเหล่าเนี้ยอย่างที่จ๋าเองก็ทำธุรกิจตอนหลังๆนี่ก็มาทำธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับ art ด้วยเนี่ยแหละครับในฐานะที่เป็นระดับ management ของสตูดิโอที่นี่นะครับที่ musical แห่งนี้เนี่ยนะครับ เมื่อตอนที่เศรษฐกิจดีๆตอนที่ก่อนโควิดเนี่ย ที่นี่ก็จะมีการเรียนการสอนมีการใช้พื้นที่ต้องบอกว่าในหนึ่ง week ไม่น่าจะว่างเลยใช่ไหมก็จะ
ก็ค่อนข้างแน่นใช่ค่ะก็จะมีคนเช่ายาวๆอย่างจะแบบห้องใหญ่นี่ก็จะแบบมีคนมาเช่าสำหรับซ้อมละครบ้างหรือว่าละครตัวเองก็มีแล้วก็
ค่อนข้างจะแน่นใช่ไหม อืม อืม ครับ อืม ครับผม
หรือว่าจะเป็นซ้อมแบบอีเวนต์นะคะเวลาเขามีต้องเต้นมีการที่ต้องโยนอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาตอนนี้ก็ทำไว้สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
อือฮึ อืม ครับ ครับผมอืม
ใช้สอบบัลเล่ต์ใช้อะไรก็คือจะมีผลัดกันเข้ามาตลอดเวลา
อือฮึแต่พอโควิด
ใช่
-19 เข้ามาประมาณสัก2 ปีเนี่ยมันก็ decline ดิ่งลงไปเลยใช่ไหม
สุดเลยค่ะ
หยุดไปเลยใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกคือจะมาเล่นละครเวทีหรือว่าจะมาซ้อมเพื่อจะไปเล่นจริงๆก็ไม่ได้เพราะว่าละครเวทีมันต้องมีคนดูอะนะเราจะมาเล่นแห้งๆแล้วมาดูเป็นเหมือนกับเทปก็ไม่ได้อารมณ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ด้วยศิลปะละครเวทีมันจะมีการวิธีการแสดงแบบหนึ่งก็คือ
ใช่ ครับ
ถ้าคนทั่วไปจะบอกว่าเล่นใหญ่
อือฮึ
แต่จริงๆมันเล่นมันคือความรู้สึกข้างในอ่ะจริงๆเท่ากับละครทีวีแหละแต่ว่าวิธีการ
อืม ครับ
express วิธีการส่งออก
ครับ
มันต้องใหญ่กว่าปกติเพราะว่าหลังเราเล่นในโรงละคร
อืม อืม ครับ
800พัน seat พันที่นั่งเงี้ยค่ะมันก็ต้องส่งไปให้ถึงคนที่นั่งแถวสุดท้าย
ใช่ ใช่ใช่
มันไม่เหมือนเวลาที่เราถ่ายละครทีวีที่แบบเขามีการ
เออ
close up
ใช่ใช่
ร้องไห้ก็แบบนิ่งๆได้แต่อันนี้ที่ร้องไห้ก็ต้องแบบ
อา ต้องให้คือพูดง่ายๆคือ acting ต้องให้ออกมาสมมติถ้าเล่นปกติอาจจะประมาณ10อันนี้อาจจะต้องสมมติถ้าโรงใหญ่2,000คนกับโรงใหญ่500คนเนี่ยพลังที่ออกมามันก็จะต่างกันเพราะไม่งั้นคนดูเนี่ยมันก็จะไม่อิน
ต้องมีท่าอะไร ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนสุดท้ายเขาคงแบบแกทำอะไรอยู่ตรงนั้นมองไม่เห็น
ใช่ไหม เออใช่ไหมเพราะว่าอืม
ทีนี้ พอถ้าเกิดอะบอกว่าทำไมไม่ทำ musical TV มันก็ยากเพราะว่ามันก็ต้องแบบซูมเข้ามาเพื่อให้ไปเหมาะกับจอ
อือฮึ ใช่
แต่พอไปเหมาะกับจอแล้ววิธีการ acting มันก็จะต้องเปลี่ยนไปหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็ทุกคนก็จะแบบบางทีถ้าเรา
ก็ไม่ได้ใช่
acting เท่าเดิมมันก็จะแบบ
ครับ
แกทำอะไร <laughs> น่ากลัวจังเลย
เออดูเวอร์ไปเออใช่ไหมครับ
สมมุติแบบว่ามีคนเรียกเราก็จะแบบถ้าเรายังแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าละครเวทีไม่ต้องแบบ
เออ
หันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันดูเหมือน overact นิดๆแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นไลฟ์ใช่ไหมฮะแล้วคนดูซึ่งก็จะมี
ใช่
participation กับเรามีพูดง่ายๆคือมีส่วนร่วมกับเราทั้งโห่ทั้งฮาทั้งนู่นนี่นั่นตบมือกระทืบเท้าก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เขาเราจะรู้สึกว่ามันได้รับพลังงานบางอย่างจากคนดูมาแล้วมันจะทำให้เราออกมาได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผมครับ
พอถ้ามันจะเอาเทปเก่าๆที่เราเคยอัดเอาไว้ไปฉายทางทีวีหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ
ครับ
มันไม่ได
อารมณ์ไม่ได้นะอารมณ์ไม่ได้
้ใช่ค่ะหรือว่าจะให้เรามาเล่นละครทีวีแล้วแบบฉายทางทีวี
แต่จริงนะแต่จริงคือผมเคยดูละครที่เราไปดูละครเวทีจริงๆ
มันก็
ในวันที่เขาแสดงสดไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์เมฆไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่หลายเรื่องนะครับแต่ว่าเรามาดูเทปมันก็พอจะนึกออกเออวันนั้นเป็นอย่างนั้นแต่วันที่เราไปดูเนี่ยมัน
มันอิ่ม
อีกแบบหนึ่งเออมันอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าด้วยที่เราไปนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะความสนใจเราโดนตัดทุกอย่างตัดทิ้งไปหมดแล้วแล้วเราจะแบบเหมือน
ใช่ใช่ ใช่
อยู่กับตรงนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในมือถือหรือดูทางผ่านจอบางทีแบบอ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวไลน์เข้าเดี๋ยวเดินไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ครับ อืมอืม อืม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 ใช่ เออกินขนมขนมอะไรมันวุ่นวายไปหมด
มันความสนใจมันหายไปใช่ค่ะแล้วพอมันไม่ต่อเนื่อง
concentration มันไม่ไป ตรงนั้นแล้วใช่ไหม อือฮึ
แล้วละครเวทีมันจบภายใน2 ชั่วโมงไงคะพอมันไม่ต่อเนื่องแล้วมันก็เออก็ดูได้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อา อะฮะอะฮะ มันไม่เหมือนกับดูในโรงละครจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอพักด้วยสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะชวนคุณจ๋าคุยต่อว่าแล้วจริงๆละครเวทีหรืองานอาร์ตเนี่ยนะครับนอกจากมันช่วยเหลือสังคมได้ถ้าคนมีปัญหาคุณมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาหรือสังคมมีปัญหาเนี่ยละครเวทีหรือว่างานอาร์ตมันเข้าไปแก้อะไรได้บ้างเดี๋ยวเรากลับมาสนทนากันต่อครับ
ใช่ค่ะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
คุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนากับคุณจ๋าต่อนะครับ อยากถามคนที่อยู่กับงานอาร์ตมันช่วยอะไรสังคมได้บ้าง
คือมันช่วยทำให้ขัดเกลาจิตใจให้มันละเอียดอ่อนขึ้นมันมีความอ่อนโยนแล้วมันมีสมาธิกับอะไรบางอย่างมากขึ้น
อืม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  อืมอืมอืมแต่มันแก้ปัญหาได้จริงๆนะ
ใช่มันโลกอย่างที่บอกค่ะโลกมันหมุนเร็วแล้วมันมีแต่ความ negative ความพลังงานลบเข้ามาในชีวิตอะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
การได้เราไปฟังดนตรีอะไรที่มันสวยงามภาพอะไรที่มันสวยงามมันทำให้เรา
อือฮึ อือฮึ
ได้กลับมาเหมือนแบบหายใจลึกๆหายใจเต็มปอดมากขึ้นนะคะแล้วก็หยุดอยู่กับ
อืมอือฮึ อือฮึ
โฟกัสกับอะไรบางอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าเด็กเขาไปวาดภาพเขาก็ได้ใช้มือได้ใช้สายตา
อือฮึ อืม อืม concentration กับตรงนี้
แล้ววิ ธีการฝึกในการเอาสีมา match กันเขาก็มีจินตนาการมากขึ้น
อือฮะ อืมอืม
เวลาจากว่ามันพอมันเขาโตขึ้นน่ะเวลาเขาจะไปคิดงานแม้กระทั่งไปอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับศิลปะจากก็เชื่อว่าการฝึกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กมันทำให้เขามีจินตนาการในการเดินทางเลือกทางชีวิตของเขาเอาไอ้นั่นมา
อืม อือฮึ
match กับอันนี้เอออันนี้ได้อันนี้มา
อืม
match กับอันนี้มันนี้ได้
คือมันมีความคิดแบบเป็นระบบมากขึ้นนะครับมีการแก้ปัญหาเป็นระบบมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างดนตรีมันก็เอาเครื่องนี้มาผสมกับเครื่องนี้
อืมอืม อืม
แล้วจะเป็นยังไงเครื่องนี้มาผสมกับเครื่องนี้โน้ตนี้มาผสมกับโน้ตนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม อือฮึ
แต่เชื่อว่าแบบเขามันก็ช่วยวิธีการแก้ปัญหา
อือฮึ
ในตรรกะในสมองเขาอะค่ะจะเชื่อว่ามันจะช่วยในเรื่องนี้ด้วย
อือฮึ อือฮึ อืมทีนี้อย่างเวลาคุณจ๋า ทำ musical ที่เนี่ยนะครับทำ B Musical ที่เนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นสตูดิโอด้วยเนี่ยคือ ได้มีน้องๆหรือว่านักเรียนหรือว่าคนที่เขามา มาอบรมมาเรียนมาฝึกอะไรเนี่ยเขาเคยมาเล่าอะไรให้ฟังไหมครับว่าอย่างเช่นเวลามาที่นี่แล้วมันได้ผ่อนคลายได้ปลดปล่อยได้ พูดง่ายๆคือได้ express อะไรบางอย่างออกไปอะไรประมาณนี้มีคุยกันบ้างไหม
จ๋าเชื่อว่าอย่างแรกๆที่จะเจอจ๋าเจอบ่อยๆก็คือจะชอบแบบว่าเออมีคนเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น
อืม
เออมันมีคนประเภทเดียวกับเรา
อือฮึอือฮึ
<laughs> แต่จะเป็นคนวิธีการ express ความรู้สึกอะค่ะ
อืม อือฮึ
ของเราแบบ พอเป็นละครเวทีแบบจะเราอาจจะได้แบบแสดงความรู้สึกของเรามากๆออกมา
อืม
มันก็จะเออมันมีคนแบบเราด้วยอะเราไม่ได้ประหลาดเนาะปกติถ้าเกิดอยู่กับสังคมนี้เรารู้สึกว่า
อืม
ทำไมคนอื่นเขาเงียบทำไมคนอื่นเขาไม่พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือฮึ
อันนี้ที่จะเจอบ่อยๆแล้วก็บางทีเราจะได้เล่นในสิ่งที่เราไม่ได้ในชีวิตจริงเราทำไม่ได้
อือฮึ อือฮึอือฮึ
มันก็เป็นการระบายความเครียดอย่างหนึ่งเช่น จะ <laughs> ไม่รู้จะดีหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs> จะเคยเล่นเป็นตัวร้าย
อะฮะอะฮะ
ซึ่งเอาปกติอะ นิสัยเราเราก็ไม่ได้เป็นคนร้ายหรอกเราก็แบบโอเคเราโกรธใครเราก็จะแบบ
ครับผม
โกรธอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้พูดอะไรไม่ได้แต่พอมันเล่นไปเล่นตัวร้ายมันก็จะได้กรี๊ดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนปลดปล่อยความเครียดเราออกไปจากก็รู้สึกเออ
เก็บไว้อืมๆ อืมอืม อือฮึ
ก็โล่งดีแต่ชีวิตจริงเราก็ไม่ทำแบบนั้นนะ
อืมอืม อืมใช่ไหมเพราะบางทีมันก็จะมีกรอบบางอย่างใช่ไหมแต่ในอเมริกาเนี่ยเวลาเราดู ซีรีส์สักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าคนเนี้ย ฉากนี้ก็เล่นแบบโอ้โฮเมื่อกี้ก็ยังเป็น นักกฎหมายอยู่เลยครับพอฉากนี้มาเล่นเป็นmaid อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็แบบทำให้เราเชื่อจริงๆว่าเออคนเนี้ยเขาเป็นตัวนั้นจริงๆแต่บ้านเราเนี่ยบางทีพอนางเอกพอจะเล่นเป็นตัวที่นางไม่เอกเนี่ยคนก็บอกเอ้าไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่
มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองหรือว่าบทหรืออะไรครับ
จ๋าคิดว่าสังคมกรอบให้เขาเป็นอย่างนั้นจ๋าเชื่อว่านักแสดงของเรามีคุณภาพที่จะไปเล่นอะไรได้อย่างเช่น
อ๋อโอเค อื ม อืม
อย่างมีนางเอกช่องบางคนที่เล่นเป็นฝาแฝดแล้วตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งไม่ดีเขาก็เล่นสุดทั้งสองฝั่ง
อืม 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 อืมอืม
ซึ่งจ๋ารู้สึกว่าความสามารถเขาอะได้แต่ว่า
อืมโอกาสใช่ไหม
ด้วยความที่พอ โอกาสผู้ใหญ่ที่ส่งมาก็จะรู้สึกว่าเออคนนี้เป็นบทนี้หรือบางทีเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นนางเอกแก่นแก่นก็ต้องเป็นคนนี้
อืม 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 อืม
นางเอกร้องไห้ทั้งเรื่องจะต้องเป็นคนนี้แล้วมันจะไม่ค่อยไปที่อื่นด้วยความที่คนก็ผู้ชมอะค่ะแฟนๆก็จะคาดหวัง
คนนี้อะไรประมาณเนี้ยนะ อ๋อโอเค อ่าฮะก็จะเหมือนแบบฝัง ภาพนั้นไว้
ใช่เขาก็จะแบบว่าไม่เอาไม่อยากดูแบบนี้อยากดูคนนี้แบบ
อ๋อ อ๋อโอเค
เจ้าน้ำตา
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ผมเคยคุยกับ่คุณบอย ผมก็เคยแอบถามเขาบอกว่าอย่างเช่น สมมติผมก็บอกว่าเราไปดูละคร เวทีของเมืองนอกเนี่ยคนร้องมันร้องจริงๆแล้วก็ร้องเสียงดีมากแต่ acting มันก็ดีนะอะไรประมาณเนี้ยแต่คนไทยอ่ะบางคนเนี่ยก็มาเล่นเนี่ยเสียงร้องมันยังไม่ได้อ่ะแต่คุณบอยบอกว่ามันแยะมันเทียบยากอันนั้นอ่ะเขาทำอาชีพนั้นตลอด24ชั่วโมงแต่บ้านเราเนี่ยมันมีอาชีพเดียวกันแต่ต้องทำนู่นนี่นั่นภายใน24ชั่วโมง
ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกอุปสรรคหนึงใช่ไหม
อีกอุปสรรคค่ะแล้วก็
ใช่ไหม
musical บ้านเราอะค่ะมันเพิ่งมาบูมบูมเมื่อประมาณสัก10-20
อืมฮึ
ปีที่ผ่านมาดังนั้นการเขาเรียกอะไรคะคณะต่างๆที่มีการเรียนการสอนด้าน musical theater มันก็ยังน้อยมากๆค่ะ
ใช่ ครับ ครับ อือฮึอือฮึ
ไม่เหมือนกับฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะที่อย่างอเมริกาเขามีมาเป็นจะเป็นร้อยปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมใช่ ใช่
ดังนั้นมหาวิทยาลัยแทบจะทุกมหาวิทยาลัยมีการสอน
ครับ
musical theater มีการสอนละครเพลงการเรียนการสอนการเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยค่ะมันเด็กไทยก็เก่งขึ้นมีการเรียนการสอนด้านละครเพลงเยอะขึ้นแต่ว่า
อือฮึ อา มากขึ้นใช่ไหม
มันก็ยังต้องใช้เวลากว่าเขาจะเติบโตมาเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วก็
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งคนไทยก็ยังคาดหวังกับการได้ดูดารา
อาใช่ๆ
คืออย่างบรอดเวย์ก็ยังเขาก็จะมีนักแสดงที่เป็นดังมาจากบรอดเวย์เลย
คือนะต้องเป็นดารา อะฮะ ใช่ ใช่ ใช่
บางคนดังอย่าง Sutton Foster
ใช่
ที่ตอนนี้เล่นกับฮิวจ์แจ็กแมนอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยค่ะเขาก็ดังมาจากละครเพลงจนเขาได้Tony
ใช่ ใช่
Award คืออารมณ์เหมือนออสการ์ของหนังแต่เป็นเรื่องของละครเพลง
ครับอือฮึแต่ของเพลงอะฮะใช่
จนเขาได้ transfer มาเล่นซีรีส์ต่างๆในทีวี
อา อะฮะ
แต่ของเราจะเป็นทางกลับกันคือดังในทีวีก่อนแล้วค่อยดึงมาเล่น
อา ค่อยไปทำอย่างอื่นอะฮะๆ
ทีนี้แบบอย่างบางที เขาก็จะแบบ อันนี้น่าดูอะแต่ไม่มีไม่รู้ว่าคนนี้เล่นเก่งหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่รู้จักอะค่ะ
อืม อือฮึๆๆ
มันก็เลยต้องกลับไปใช้วิธีเดิมคือใช้ดารามาเป็นตัว magnet
อืมอือฮึๆ เป็นตัวขายก่อนอืมอือฮึ
ใช้เป็นแม่เหล็กดึงให้เขาแบบหันกลับมามองโปสเตอร์เราก่อน
อืม อืมอืมว่าคนดัง
มาซื้อบัตรแล้วถึงได้
คนดังเล่นคนดาราคนนี้เล่นอะไรประมาณเนี้ยมันจึงจะขายของได้
ใช่ค่ะดังนั้น
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนะอืม
option ตัวเลือกต่างๆมัน่ก็ค่อนข้างมีจำกัด
ใชๆ อืม สมมุติคนที่ดูรายการเราอยู่อ่านหนังสือพิมพ์เราอยู่เนี่ยลูกหลานสนใจสนใจมากอยากจะเป็นดาราอยากจะเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดงอะไรก็แล้วแต่ แต่พ่อแม่อาจจะบอกอย่าเป็นเลย เป็นนักแสดงมันไส้แห้งเป็นดารามันไส้ซึ่งอันนั้นนะยุคนั้นนะฮะแต่ยุคนี้ดารารวยๆเยอะเลยนะครับคุณไปดูดีๆนะฮะบางคนนี่รวยมหาศาลนะฮะ จะบอกเขายังไงดีฮะ
จ๋าว่าถ้ายังเด็กๆอยู่อะค่ะลองก่อนให้เขาได้มีโอกาสลองอาจจะไปทดสอบที่นี่ไปอาจจะไปเรียน
อืม อืม
take course ไปลงคอร์สสั้นๆดูว่าเขาชอบจริงหรือเปล่า
อืมฮึ อืมฮึ
แต่อย่างน้อยเปิดโอกาสให้เขาลองก่อน
อืมฮึ
เพราะว่าเขาอาจจะไปเจอความชอบอะไรของเขาหรือถ้าเขาอาจจะรู้เลยว่าเขาไม่ชอบ
อืมฮึ อืม
เขาอยู่แบบนี้แล้วเขาไม่สนุก
อืมฮึอืมฮึ
มันก็เป็นการลองค่ะเปิดให้เขาลองก่อนทีนี้เนี่ย
อืมฮึ
จ๋าว่า แล้วมันก็เดี๋ยวนี้จ๋าว่าโลกมันกว้างขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องโฟกัสไปสิ่งเดียว
อืม
คุณสามารถทำอย่างอื่นได้นักแสดงละครเวทีหลายๆคน
อืมฮึ
ก็ไม่ได้จบการละคร
อืมฮึ
มีจบวิทยาศาสตร์จบสถาปัตย์ก็เยอะค่ะ
อืมอืม อืม
อย่างจ้าจบนิติศาสตร์ซึ่งนิติศาสตร์เนี่ยก็เป็นนักร้องเยอะมากเป็นนักแสดงเยอะมากอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมก็จบนิติศาสตร์
อืมฮึ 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 อืมใช่
คุณก็มีความรู้พื้นฐานอยู่ที่
อา
ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ชอบแล้วคุณไม่อยากมาทางด้านศิลปะแล้วคุณกลับไปสู่สายงานตัวเองก็ได้
อือฮึอืม
อย่างนั้นก็ได้ค่ะมันก็มี option หลายๆอย่างแต่ว่า จะเชื่อว่าถ้าเกิดเขาสามารถพัฒนาตัวเอง และไม่หยุดพัฒนาตัวเองอะค่ะ
อืม
เขาจะมีทางไปเสมอคุณ
อันแรกก็คือต้องดูว่าเด็กชอบอะไรก่อน
ใช
คือ่บางทีเราก็เคยเห็นนะฮะบางทีลูกชอบไม่ชอบไม่รู้แต่พ่อแม่ชอบคือการเล่นเปียโนของคนบางคนมันดูเป็นเรื่องสูงส่งมาก <laughs> ก็พยายามจะให้ลูกเล่นเปียโนมากเลยอีเด็กก็บอกไม่จะเตะฟุตบอล อะไรเงี้ยแล้วเด็กก็รำคาญมากอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วถามว่าเขาก็ถูกบังคับให้เรียนมาตั้งแต่เด็กๆๆแต่ไม่เขาก็บอกเขาอยากเล่นฟุตบอลแสดงว่าอันนี้เป็นการทำร้ายเด็กเนอะ
จ๋าว่ามันทำร้ายทำให้เขา แทนที่เขาจะไปถ้าเกิดเขาชอบฟุตบอลแล้วเขาได้เรียนเต็มๆนั่นน่ะตอนนี้เขาอาจจะมีอาชีพเป็นนักฟุตบอลหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้อะค่ะ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมคุยกับคุณจ๋านะครับต้องบอกว่ามีความน่าสนใจอยู่หลายเรื่องนะฮะเรื่องหนึ่งที่ผมจะพยายามขมวดตอนท้ายเนี่ยคือผมเชื่อว่าคุณทุกคนที่มีลูกมีหลานเนี่ยก็อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นแต่บางครั้งการเป็นนักแสดง ในบางสายตาของบางคนเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่โอเคมันก็ได้เงินได้ make money ได้อะไรแต่ว่าต้องถามเด็กก่อนว่าเขาชอบไม่ชอบและที่สำคัญมากกว่านั้นคือถ้าเขาไม่ชอบอย่าไปบังคับเขาไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามนะฮะถ้าเขาไม่ชอบ อย่าบังคับเขาก็วันนี้เลยชวนมาคุยในสิ่งที่ทำให้เห็นว่างานอาร์ตมีผลต่อสังคมนะครับแล้วก็อยากจะให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีความรักในงานอาร์ตเท่าที่คุณพอจะ ชอบมันแล้วก็เสพมันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณจ๋าสุดาพิมพ์อย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการนะครับ
ยินดีมากค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดมุมมองที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ นำไปปรับใช้ได้จริงนะครับและที่สำคัญคือทำให้สังคมของเราเนี่ยมันมีความราบรื่นมีความสงบสุขแล้วก็ทำให้เราทุกคนเนี่ยอยู่กันด้วยความ พูดง่ายๆคือมีสมานฉันท์นะครับวันนี้รายการ LIFE VARIETY ต้องกราบลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Virtual Run สานสัมพันธ์ธรรมศาสตร์จุฬา Foot Run TUCU ที่คุณวิ่งที่ไหนเมื่อไหร่ก็สามารถบันทึกผลผ่านแอป และส่งผลวิ่งมาที่เราได้
ทุก 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1 บาท ให้กับโรงพยาบาลและสาธารณประโยชน์ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ จำกัดเพียงสถาบันละ 10,000 คนเท่านั้น
มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ก้าวใหม่ไปด้วยกัน
แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ช่วง Society สัปดาห์นี้นะคะ แวดวงสังคมจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด ศูนย์การเรียนรู้ผักออร์แกนิกเสลียงทองออร์แกนิก ของโรงเรียนบ้านเสลียงทอง ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงานมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED ของ CPF ที่สร้างโอกาสให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปูพื้นฐานน้องๆ เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง นำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเองทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ ปลูกฝังทัศนคติและจิตสำนึกที่ดีของนักเรียนต่ออาชีพเกษตร ส่งเสริมการผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อสุขภาพที่ดี และยังสามารถพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน นางสาวนิชากร ธาราทิพย์สกุล คว้ามงกุฎมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ควบตำแหน่งขวัญใจชาวแม่ฮ่องสอน รับรางวัลกว่า 100,000 บาท พร้อมมงกุฎสายสะพาย จากนางนันทิยาวงศ์วานิชแห่งยูนิไทร รองชนะเลิศอันดับ 1 นางสาวอรุวรรณกรองบริสุทธิ์ รองชนะเลิศอันดับ 2 นางสาวพรทิพย์สิงห์ตัน รองชนะเลิศอันดับ 3 นางสาวปริยารัตน์ตทันมา รองชนะเลิศอันดับ 4 นางสาวกุหลาบอัศวนัททัน และนางสาวนิรชาสังกสินสู่ รับตำแหน่งชุดไตสวยงาม ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมเป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ยังประกาศแต่งตั้งยังแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2021 และ 2022 ให้กับเด็กหญิงพัชรดาจันทวงศ์และเด็กหญิงณดาเนินพันธ์ เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้และซึมซับศิลปะวัฒนธรรม และศิลปะหัตถกรรม ผ้าทอผ้าไทย
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ